ของยายก็ป่วยรสแสบอีหลี
โอ้เออเออ
ไม่ทันตำที่ไม่ทันตำที่
นี่ ขวงไปขวงมาทุกฟันเราตายเลยอะ
พร้อมหรือยังจ๊ะ
ถ้ากู นี่น้อง
ชัวร์คนสับ
เอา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 เถอะเอา
โอ้ย
แม่ค้าคนนี้ลีลาเยอะจ้ะ
ไหนเอากระเทียมเหรอ
นั่นไงกระเทียม
เอาสวบสวบๆเด้อ
เอาสุกๆมา
ดูท่าดูท่าดูท่า
เอาแซ่บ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 
ดูท่า
ทำร่อยนะ
เออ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 อะเอะเอะ
เออ
ไอเนี้ย
เอามา เดี๋ยวพี่เอาไปกรองมา
ที่มันทำเสียกันอย่างเงี้ย
ติดใจแล้วเนาะใส่กระเทียมไปนะคะตำไทยตำลาวให้ห่วงตำไทย
อย่าอย่าอย่าพ่วงอย่า
ตัว
โอ้โหโอ้ยกระเด็นกระเด็นเนี่ย
ร้อย
ตายแล้วเสียดายกระเทียมนี่นี่
ร้อย ร้อย ร้อยไหมร้อยไม่รู้
ไหนวะไอ้อันไปไหนวะ
โอ้ยอย่าแบบ
ไม่เขาตำแบบว่าตำตำแบบไอ้นี่
เชฟห้างเช็คว่าท่าห้างอะ
ที่เขาสั่งติงอะ
เดี๋ยวโอ้ยมองไปดิ
ตำไทยตำลาวให้ห่วง
เดี๋ยวโอ้ยข้อขาเต้นข้อขาเต้น
twerk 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 ทำยังไงคะทำยังไง
เฮ้ย
ร้านนี้ทำไมใส่นมด้วยอ่ะทำยังไงคะ
ขอหน้าโหดๆค่ะ ขอขอหน้าโหดๆค่ะเดี๋ยวโอ้ย มีใส่นม ขอหน้าโหดๆค่ะตำแบบหน้าโหดๆค่ะ
ปลาร้าใส่นม
ใส่นม
เฮ้ยเฮ้ยกระเด็นเลย
ใต้ใต้ชอบเลย
พวก
น้องเป๊กนี่ไง
อุปกรณ์
ควงสักกระเบือ
ว้าว
คนรอเอาเตรียมช้อนใครได้ช้อนก่อนก็ได้กินก่อนแหละ
ส้มส้มตำใส่นมมาไปหน่อย
อันตราย
พริกกระเด็นเลย
แม่ค้าแม่ค้าเจ้านี้อันตรายนะ แม่ค้านี้ต้อง
โหดโหดโหดสายโหด
ฮอตเชยแล้วได้ยินยัง
เชยเชย
ส้มตำใส่นมมาพี่เป๊ก
มา
ส้มตำใส่นม
นี่กองเชียร์ทั้งนั้นเลยนะกองเชียร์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 
ไปสาผมก่อนหัวเหม็น
อันนี้นี่ที่ก่อไฟนั่น
ไทยตำเล่าให้ห่วง
ไม่ต้องสาหรอก
นี่
ดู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 ใส่ผงก่อนดู
ดูรถด้วย
ไม่ถูก
ถุงไม่ใส่เยอะนัวเยอะใส่น้อยนัวเยอะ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 
ไม่ยกแล้วไม่
ไม่ยอมนะเมื่อกี้เยอะ
ทีหน้าให้ ตาไปมาตำส้มตำไง
มะนาวค่ะมะนาวอยู่ไหนซะ
มะนาวอยู่ในตู้เย็นน้องอ่อนเอามาถุงเล็กมาก่อน
ต้องใส่
โอ้ยหนักแล้วเธอหนักมือ
เฮ้ยใส่
ใส่เยอะนวลเนอะ ใส่น้อย
เนอะ
เนอะความแซ่บ
นัวน้อย
กลิ่นพันมาแล้ว
คนกินตายคนขายรอด
เมาเมาแต่หัวเมาแต่หัววันเลยเหรอก็
คน
คนกินตายคนคนขายรอด
คนกินคนกินตายคนไม่ใช่คนกินตาย คนคายคนคายรอด
คนไทยรอด
อ๋อ
คนกินตายคนคนขายรอดแต่เนี่ย
คนคายเออคนคายรอทอคนตำไปกินนั่นน่ะ
อ่ะเขาบอกว่าการใส่ผงชูรสเยอะๆนี่ข้ออันนี้หน่อยนึงได้ปะ
มันจะทำ จะทำจะทำให้มีประโยชน์หรอ
ใช่
ฮะ
อ่
สวบ
อุ้ย
โน่นมะมะม่วงอยู่นู่นอย่าเพิ่งรอส้มรอไอ้นี่ก่อน
รอมะนาวก่อน
รอมะนาวก่อนมะนาวน้องอ่อนไปเอาอยู่
ส้มตำค่ะ
อย่าลืมนะสีม่วงนะน้อง
ควงด้วย
สองครกนะสองครกนะ
ว้าว
อะไร
นี่นี่แค่สวบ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 
ไม่ได้
โอ้
สว
ย
บ
ตอนตามมีต้องสีเยอะไม่สีฟ้า
สวบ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 
สีฟ้าไม่วะ
ไม่มี
มีคนเดียวเหรอ
มะนาวค่ะมะนาวอยู่ไหนคะ
อ๋อก็ยัง
เดี๋ยวพอว่าจะไปยำพอจะยำไปเลี้ยงคนส้มตำหมดนะ
เดียวมูเจ็ด
เจ็ดเหรอมีสีม่วงหลายเหมือนกันนะ
แพงด้วย
เสียมูประมาณไอ้สีม่วงประมาณห้า
ชิมก่อนชิมก่อน ชิม
เฮ้ยก็มะนาวก็ดี
ลองเอาช้อนมาดิ
น้องมือล้วงเลย
ช้อนเปล่าช้อนเปล่าค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เหมือนชิมเหมือนกับไอ้คนนี้
เอาช้อนเปล่าให้กินกันเลย
ชิมไหม
ชื่อร้าน
ชื่อร้านอันนี้
นี่เชฟห้างไปไปแล้วก็
โน้เอาช้อน
นี่น่าได้ยินว่าไอ้หนองเบิร์นว่าเออเอ่อคนกินตายคนคายรอดวะ
คนกินตะ ไม่ต้องเยอะนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโยโยโย
ไม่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 
เบาหน่อยเบาหน่อยโอ้ยเสียวเสียวเสียว
พอพอ
เออรองเท้าชีวิตมาก
อ่ะ
ว้า
วันนี้แสดงว่าน้องน่าจะปลดประจำการ
เข้ม
นี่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 ได้ของน่าจะไม่พอนั่นที่คนละคนละช้อนก็หมดแล้วเนี่ย
ซ่องครกให้แม่ตำซ่องครกได้ไปเอาช้อนก็
ส้มตำดีท็อก
เป็นยังไงจ๊ะ
ส้มตำดีดอก
เย็นนี้
เป็นไงจ๊ะ
ไม่ดอก
อร่อย
เขาหนามดกองได้ค่ะ
คนคนตำน่าจะได้มาหลายกรึปแล้วเนี่ย เมาแต่เช้า
อร่อยบอกว่าใส่ยิ่ง
ผมจะลงไปในครกแล้วอะผมยาว
ยิ่งใส่ยิ่งนัว ยิ่งใส่ยิ่งนัว
อร่อยถูกใจ อนามัยถูกลืม
ไหนถูกลืม
อุ้ยช้อนเขาก็มีเนอะ
อ่ะแอน
ฮะ
แอนนี่พอถากำนี่ต้องไม่ใช่ขันดีไม่หมดของขา
เด้งโชว์เด้งโชว์มอดิ
ไปไปไป
อ่า
ไม่ใส่พริกได้ใช่ไหม
คลิปนี้จะไม่มี คลิปนี้จะไม่มีการตัดน่าจะปล่อยยาวนะ เธอทำอะไรไว้
สวบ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 ตำไทยตำลาวหายห่วง
โอ้มีมีไอ้นี่ด้วยอะ
เอาไปไอ้นี่ไปคลุกยัง
ไม่เดี๋ยว
โรยเหรอ
ทีละหน่อย ถ้าว่าใส่เยอะมันจะไม่ร้อย
อืม
เอาถ้วยมา
ไม่ใส่ในนี้ ล้างมาให้
จริงเหรอ
มีควงสักกระเบือด้วย
แล้ว
เตรียม
อะ เตรียมอาวุธ
อร่อยถูกใจอนามัยถูกลืม
ไม่ใส่เยอะไม่ร้อย เพราะว่าเครื่องมันน้อย
เดี๋ยวนะ
เอ้ยเดี๋ยว
คนตำคนตำแต่ไม่ได้คนตำ
อ่า
คนกิน
ชิมดิชิมดิชิมดิ
คนกินตาย
อ่าโอ้โอ้
ตายรอด
นี่นมจีนนะพี่นะ
ว้าว
อืม โอ้อร่อยมากอร่อยมากว่าเร็ว
ร้อยไหมร้อยไหม
อร่อยมากอร่อยมาก
ตำไทยตำลาวหายหัว
กันมือเลย
ถึงเปรี้ยว
ร้อยไปละ
เอาเขาทำไมน้อยยังไม่กล้าปาก
เอาเดี๋ยวเอาไหมเดี๋ยวตำไหมเรื่อยๆถ้าตำตำนั้นมันนั้น
เอาเป็นเป็นกระสายเป็นกระสายเอาเป็นกระสาย
สรุปสรุปยังไม่ต้องทำ
มาก
กลางกลาง
ยังไม่ต้องทำแล้วตำอย่างเดียว
เอามาเอามาตำหมดแล้ว
ซื้อกันเองกินกันเองนี่แหละ
เป็นไงบ้างไงบ้างบ้าง
อร่อยมาก
ยังไม่ต้องทำ
อร่อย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 
อร่อยมากเลยแม่แอนเอาเร็ว
ยังไม่ต้อง
เดี๋ยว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 
เอาก่อน
พี่ ไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะแอร์แอร์กินให้กล้องดูมั้ง
อ้าวร้อยไปหน่อยอยู่ที่พี่เอ
เอา เฮ้ยเพชรนะวะเพชรผ่านะคะ
เพชรเหาะ ถ้าผมคนตำนะคะ
อ๋อพี่หน้าเป็นไง
อร่อยไม่อร่อยอะผงชูรสหมด
ไม่ไหวพี่ดาสู้ไม่ไหว
อย่าเป็นแรงนะเดี๋ยวขอเอาพริก
อ๋อ
แต่เผ็ด
สองเม็ดก่อน
อันนี้อันนี้ไม่ต้องใส่พริกแล้วอันครกต่อไปอ่ะ
กินไปร้องไปเลยอะ
เพชรเหรอ
เอาเม็ดเดียวเอาเม็ดเดียว
เออ มันมาก
ได้รอย
อ๋อ
น้อยเนี่ย
ได้ไหมได้ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องใส่พริกเดี๋ยวนะ
โอ้ย ดูดูปฏิดูปฏิกิริยา
นี่ทำไมนั้นก็ต้มกินมาใส่นั่นที่แบบ.